วันนี้เดี๋ยวจะพามาชม รถ 7 ที่นั่งครับ PPV รุ่นนี้เป็น Toyota Fortuner ครับ เป็นเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้รถสภาพสีสันสวยเลยครับ หน้าหลังเดิมไม่เคยชนน็อตไม่ขยับครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้ายักษ์ครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา ท่านใดหาอยู่ต้องการเล่นเกียร์กระปุก ต้องการเชนเกียร์เอง นะครับ ชอบในเรื่องของเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นหน้ายักษ์ หน้ายักษ์คือได้พิเศษก็คือเป็นกระจังหน้าปรับใหม่ หน้าท้ายปรับใหม่นะครับ แล้วก็บอดี้ต่างๆ ปรับใหม่นะครับ หลังคาก็จะมีแอร์ราวก็คือแอร์เนี่ยจะได้ทั้ง 3 ตอนเลย ตอนที่ 1 ก็มี ตอนที่ 2 ก็มี หรือว่าตอนนั่งที่ 3 ก็มีให้แอร์ให้ครบหมดเลยนะครับ คันนี้เป็นดีเซลครับ เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา รถสีเดิมครับนะครับ มีเก็บสีมาแค่เป็นบางชิ้นนะครับ แต่น็อตยึดแผงประตูทั้ง 4 บานน็อตยึดท้าย แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะครับ คือเป็นการทำแบบว่าสาดบางๆมาเป็นภายนอกนะครับ แต่น็อตไม่เคยขยับนะครับ ถ้าไม่เคยขยับก็รถไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักใดๆ รถมันมีริ้วรอยตามการใช้งานครับ ลูกค้าก็เลยเอาไปเคลม แต่ว่าแถบเนี้ย สีเดิมนะครับ ไม่ได้เคลียร์สีเลยนะครับ รถสีเดิมนะครับ ชี้แจงให้เลยนะครับ มีเก็บมาแค่ประมาณ 2 ชิ้นนะครับ นี่ กันชนหน้าเห็นไหมครับ กันชนหน้ามีเก็บสีมานะครับ มันสังเกตว่ามันจะดูใหม่ แต่ว่ากันชนหน้าเนี่ยมันจะเป็นแค่พลาสติกนะครับ ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับตรงนี้นะครับ ของเดิม นะครับ ลูกค้าจะอินกับตรงนี้ มันจะไม่ใช่พลาสติกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวถังเดียวกันกับตัวรถเลย นี่ ฟังเสียงครับ นะครับ นี่คือสีเดิมครับ สีมันจะโปร่งๆไม่ออกอึมครึม แต่ก็ตรงนี้ก็จะมีริ้วรอยนะ แถบรอบเลยนะ รอบเลยนะครับ มันมีแค่น่าจะมีแค่ทำสีอันนี้เรื่องของตัวกันชนหน้ากับท้ายมานะครับ นี่มันจะมีทำกันชนท้ายมาตรงนี้ มันจะมีรอยตรงนี้นี่ครับเขาจะมีโป๊สีตรงนี้หน่อย โป๊สีก็คือตัวนี้มันมีรอยเยอะเขาก็เลยโป๊ให้มันหนานะครับ แต่ตัวนี้เป็นแค่พลาสติกไม่เป็นอะไรนะครับนะก็ทำให้ความสวยงามก็สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ มีพวกรอยยิ้มต่างๆ มีริ้วรอยการใช้งาน ตรงนี้สีเดิม ท่านใดหาสีเดิมอยู่ เดิมหมดเลยนะครับ ไม่ได้เคลียร์สี ริ้วรอยยังมีอยู่นะครับ แต่รถสภาพบอกเลยว่าเกิน 95% นะครับ สีสันสวย คือลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานเลย คือเก็บมาจากลูกค้าคนก่อน แล้วก็เก็บงานดีมากเลย อันนี้ผมกล้าพูดนะครับว่าเก็บงานดีนะครับ พวกตามมุมตะเข็บต่างๆ เนี่ย เก็บงานดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ก็ทำมาหลายปีแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีริ้วรอยขึ้นมาการใช้งานนะครับ นี่ครับ ครับตัว G ครับคันนี้ Fortuner เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อครับ เดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายกันนะครับ อันนี้คือมุมมองด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็ สภาพสวยเลยนะครับนี่เบาะหนังนะครับ สภาพตึงพรมเนี่ยถอดไปซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ มีสายคาดเบลต์นะครับ ทั้ง3ตอนเลย2ฝั่ง มีทั้งคู่หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับแอร์ราวจะได้ตรงนี้ครับ นี่ครับ มีด้านบนให้นะครับ คันนี้ก็สภาพที่สวยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดนะครับ ได้ทั้ง2เลยนะครับน็อตไม่มีขยับครับ จะเป็นน็อตยึดด้านท้ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสาคานเดิมหมดครับ เม็ดอาร์ค2จุดนี้เห็นชัดเจนนะครับ สองฝั่งซ้ายขวาจะเหมือนกันครับ รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ นะครับ มีแค่ทำสีมารอบนอกนะครับ ภายในยังได้คงสภาพความเดิมอยู่นะครับ ด้านบนนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมไม่มีโดนชนใดๆ รถอยู่น้ำจืดครับ รถคันนี้อยู่น้ำจืดนะครับ ไม่ได้ใช้งานอยู่น้ำเค็มนะครับ ไม่งั้นสนิมเนี่ยมันจะกัดพวกหัวน็อตพวกอะไรตามขอบนะครับ ของตัวรถเนี่ยจะดูไม่สวยเลยนะครับ คือรถที่เราได้มาก็คัด บอกเลยว่าคัดนะครับ ถ้าเอามาจอดหน้าร้านเราต้องคัดนะครับ นี่ นะครับ ปิดสนิทแน่นโอเคครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ก่อนรับชมภายใน ขอให้ดูในเรื่องของยางกันก่อนครับ ยางตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่าครับ นี่ครับ ยางโยโกฮาม่า ขอบ 18 ครับ สภาพยางนะครับ ประมาณ 85% นะครับ มีการใช้งานมาแล้วนะครับ นี่สภาพยังใช้งาน ได้อีกประมาณ 1 ปีกว่านะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของล้อแม็กครับ ตัวนี้ล้อแม็กก็เป็นแม็กแต่งมาวัยรุ่นแบบนี้เลยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ประมาณนี้ เรื่องของโช้คนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม เดี๋ยวจะก้มให้ดูนะครับ จะถ่ายให้ดูชายล่างนะครับ นี่ครับ ดูเพลาขับคู่หน้าครับนะครับ โช้คก็จะเป็นโช้คของโตโยต้าเลยนะครับ โช้คเดิมนะครับ ปีกนกบนล่างของเดิมหมดเลย เพลาขับเห็นชัดเจนนะครับ นี่คือมุมมองครับในเรื่องของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูแชสซีด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเข้ามาดูที่ด้านในห้องโดยสารนะครับ ดูด้านล่างครับ ถึงจะเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ แต่รถไม่ได้เอาไปลุยหนักเลยนะครับ อาจจะมีคราบขี้ฝุ่นหน่อยแต่ว่าเห็นแชสซีนะครับ นี่คือความเดิมครับ สภาพสวยเลยนะครับ รถไม่มีการขึ้นสนิมไม่มีแดงใดๆนะครับ อาจจะมีฝุ่นแต่ไม่มีคราบเยิ้มนะครับ นี่คือความเดิมที่ผมอยากจะให้รับชมนะครับFortuner ครับ นี่คือภายนอกตัวรถและก็หน้าหลังนะครับ ถ่ายรอบคันให้ดู รถก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามการใช้งาน บอกเลยว่ารอบคันเนี่ยสีเดิมนะครับ มีทำแค่กันชนหน้ากับท้ายมา เนื่องจากว่าลูกค้าเคลมประกันแหละทำประกันไว้นะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในกันนะครับ นี่คือภายในครับ นี่ครับรถสภาพสวยดูดีเลยครับ นี่ครับตามขอบพวกนี้ตะเข็บเดิมหมดนะครับ ทุกบานนะครับจะเป็นเหมือนกันแบบนี้หมดเลยแต่ต่างกันแค่ว่าซ้ายกับขวานะครับนี่ครับเม็ดอาร์คท่านก็จะเห็นเหมือนกัน นะครับ เห็นเม็ดอาร์คแล้วก็เส้นสายในพวกนี้ลากยาวเดิมนะครับอย่างนี้เลย นะครับ เรื่องความสวยงามครับแผงประตูนะครับพลาสติกไม่มีแตกไม่มีร้าวกระจกเนี่ยได้ไฟฟ้าทุกบานเลยออโต้คนขับครับ นะครับ ถัดมาครับรถน่ะติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ รถติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับสายกิฟครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย นะครับ รอบข้างเนี่ย60ด้านหน้า น่าจะ40ครับ นะครับด้านหน้าสว่างนะครับ ในเรื่องของคอนโซลหน้าครับ คอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวครับรถดูดีครับ นี่ครับ นี่ครับคอนโซลหน้าสวยครับ นะครับเทปวิทยุของ Toyota เดิมโรงงานครับ แอร์ปรับเป็นแบบ manual ครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าถ้าไฟฟ้าต้องเป็นออโต้นะครับมันจะเป็นรถตัว โฉมที่เป็นตัว V เกียร์ออโต้นะครับแต่นี่เกียร์ธรรมดาแต่ก็ในเรื่องของการใช้งานไม่ได้ต่างกันเลยปรับใส่หน้าก็ได้ นะครับนี่ปรับตรงนี้ใส่หน้าหรือว่าอยากใส่เท้าก็ทำได้เหมือนกันคือทำได้เหมือนในรุ่นตัวท็อปแต่แค่ว่าออปชันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าแต่ถามว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไหมมีคืออันนี้ มันเป็นแค่สายเชื่อมต่อกันโดยตรงเลยไม่ต้องไประบบต่อสายไฟกลัวขาดอีกแล้วก็คืออันนี้ก็ในเรื่องของ อำนวยความสะดวกก็มีให้นะครับปรับอุณหภูมิก็เลือกอย่างนี้ได้เลยนะครับจะเป็นการเปิดช่องอากาศให้มากกว้างขึ้นเล็กน้อยก็แล้วแต่ท่านปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดแอร์ด้านหลังแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้าประตูบานท้ายบานด้านหลังที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี่ครับมันจะมีเซ็นเซอร์จะมีเส้นขีดอย่างนี้นะครับเขาเรียกเป็นตัวไล่ฝ้านะครับก็จะมีให้ตัวที่เสียบสายชาร์จ power outlet มีทั้งฝั่งทางคนขับแล้วก็ฝั่งทางผู้โดยสารเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์5 สปีดนะครับเกียร์ manual 5 สปีดเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหลวมสภาพตึงเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ได้เลยไม่มีหลุด นะครับนี่เข้าได้หมดเลยเกียร์5เกียร์1นะครับ อันนี้มีระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 Low 4 High ใช้งานได้ท่านใดอยู่แถวขอนแก่นหรือมาต่างจังหวัด อยากลองรถผมให้ลองได้นะครับลองได้หมดเลยนะครับ อยากลองระบบต่างๆอยาก test รถใช้ได้เลยเพราะว่าท่านจะซื้อรถทั้งทีผมให้เช็คได้ไม่มีปิดบังใดๆท่านอยากดูตรงไหน ผมให้ดูได้หมดเลยนะครับไม่มีข้อห้ามใดๆนะครับทุกประการนะครับ นี่ครับภายในสามารถมีที่ใส่ของให้ครับ นะครับ ดูดีครับ เก๊ะนะครับเอกสารรถอยู่ครบเลยอันนี้จะเป็นตัว มันเห็นเพื่อนนะ อ๋อตรงนี้มันจะเป็นตัว นี่ด้านหลังเห็นไหมครับอันที่ใส่ด้านหลังนี่ครับเอาออก นี่ครับ นี่ ไม่มีแตกนะครับยังใส่ได้นะครับก็คือลูกค้าแต่งพรมมานะครับ ก็โอเคครับ ด้านบนสปริงดีขึ้นปกติ เก๊ะเปิดได้ปกตินะครับ เทปวิทยุของเดิมโรงงานนะครับ แอร์ก็4ช่องนะครับ มาตรฐานเลยของคู่หน้านะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ เลขไมล์เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ แม้จะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่า ผู้ผิดครับ มันเป็นตัว ไม่ใช่ตัวท็อปเหมือนเกียร์ออโต้แต่คือได้กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ ก็คือ มันได้ปีใหม่ ก็คือรถปี 09 เนี่ยได้ปีใหม่นะครับ มันก็ได้กระจกปรับไฟฟ้าถ้าเป็นโฉมแรกเนี่ย กระจกปรับไฟฟ้าไม่ได้นะ แม้จะเป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อ แต่ก็ไม่ได้ไฟฟ้า ที่จะได้ไฟฟ้าคือโฉมนั้นมันปรับใหม่มาแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์275,000 กิโลนะครับ ไมล์200,000 โลนะครับ ประมาณนี้ครับเลขไมล์ตัวรถครับ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ได้มา2ดอกเลยครับ เล่มเอกสารครบครับ มีแอร์แบ็กให้ครับ ในเรื่องของคนขับ แต่ผู้โดยสารไม่มีนะครับ คือด้วยความว่าสมัยนั้นความทันสมัยยังมาไม่ถึงแต่ในเรื่องของเครื่องและเกียร์นี่คือจุดเด่นของเขาในรถสมัยก่อนที่คนยังนิยมเล่นอยู่นะครับพวงมาลัยสภาพสวยดูดีครับ ท่านใดหารถใช้งานรถไปเก็บสะสมคันนี้ก็ดูแลดีมากนะครับ นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ครับกับถังน้ำมันเนี่ยข้างๆกันเลยนะครับ เบาะสภาพสวยครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังครับ รถดูดีครับ นะครับ พวกนี้นี่ครับตามซุ้มซอกพวกนี้เดิมหมดครับน็อตยึดแผงประตูไม่ขยับสติ๊กเกอร์เตือนลมยางเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ครับพวกนี้รถเดิมครับ เดี๋ยวจะให้ดูน็อตทุกบานเลยครับน็อตยึดแก้มไม่มีขยับครับ นี่ครับเหลี่ยมของสีของตัวขอบน็อตเนี่ยไม่มีขยับเวลาเอาประแจมาขันสีมันจะถลอกใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ไม่มีสีถลอกเลยนั่นคือรถเดิมครับ นี่ครับพวกนี้นี่ครับซุ้มซอกเดิมหมดเลยครับเม็ดอาร์คก็จะเห็นแบบนี้เลยนี่ครับ ก็นี่คือความเดิมของตัวคู่หน้าครับมุมมองที่ผมถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวมาดูมุมมองฝั่งทางนี้กันครับ มุมมองทางนี้สวยเช่นเดียวกันครับสภาพสวยเลยนะครับเบาะไม่มีขาด นะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันครับ นะครับ นะครับ มีตำหนิตรงนี้ครับมันจะเป็นรอยจุก ตรงนี้เหมือนแมว หรือไม่ก็เด็กน้อยเอาดินสอมาจิ้มจิ้มจิ้มนะครับ แค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าบางโดมาก็นี่ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับมีตำหนิตรงกลางครับ ด้านบนก็เพดานนะครับด้านบนยังสวยเลยแล้วก็แอร์เนี่ยเห็นไหมครับจะมีแอร์ตรงนี้ให้แล้วสมัยก่อนเนี่ยตัวปีเก่าไม่มีนะครับสมัยตัวปีนี้ก็จะมีให้นะครับ ด้านหลังครับดูดีครับ นะครับ นี่ครับแอร์ตรงด้านข้างไม่ใช่แล้วนะครับอยู่ด้านบนแล้วครับ นี่ครับราวจับก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยสาย belt ตอนที่1ตอนที่3ตอนที่2ตอนที่1มีให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวมาดูมุมมองฝั่งทางนั้นครับ เดี๋ยวจะให้ดูทุกบานเลยแล้วก็ จะให้ดูที่ห้องเครื่องด้วยแล้วก็มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่ครับสวยงามดูดีครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่ตำบลท่าพระอำเภอเมือง นะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับท่านใดสนใจอยากที่จะจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากที่จะซื้อเงินสดสอบถามผมได้ครับมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดไฟแนนซ์ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ครับฟรีค่าใช้จ่ายนะครับ เซ็นเอกสารฟรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รถสภาพสวยครับ ในเรื่องของบริการขับไปส่งนะครับมีให้นะครับทั้งขับไปส่งก็ได้เอาเทรลเลอร์ไปก็ได้นะครับต้องถามลูกค้าว่าต้องการจุดประสงค์ไหนแต่ว่าส่วนมากก็จะให้ขับรถไปส่งให้เลยนะครับแล้วก็ให้ลองเครื่องเกียร์เลยว่ามันได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ให้ดูไม่เห็นหรือเปล่าซุ่มซอก นี่ครับ โอ้กล้องมุมนี้ไม่เห็นหรือเปล่านะครับประมาณนี้ครับเห็นเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ ครับ นี่คือความเดิมครับความสวยงามก็โอเคเลยมีสีถลอกตรงนี้นะครับตามการใช้งานครับแต่โดยรวมไม่แตกไม่ร้าวครับ คอนโซลดูดีครับมุมมองทางนี้ตามขอบไม่มีแตกไม่มีร้าวครับตัวนี้เป็นเบาะหนัง นะครับ ประมาณนี้ครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับ เดี๋ยวปิดประตูบานนี้ จะได้เห็นโตโยต้า เห็นโตโยต้านี่ครับของเดิมครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือความเดิมครับประตูทั้ง4บานเลยเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องฉากสุดท้ายครับ นี่คือเครื่องดีเซลครับ ครับ เสาคานเดิมหมดครับรถไม่เคยชนอันนี้เป็นเพจครับ อันนี้ปี09ครับรถปี2009หรือว่าปี52เครื่อง 3,000 ครับข้างๆก็จะมีสติ๊กเกอร์มก.พวกนี้นี่ครับภายในเขาโครงเดิมหมดเลยรถไม่เคยชนซุ้มเดิมบล็อกเดิมครับ รถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องรถเครื่องเดิมนะครับรับประกันการโอน 100% มีสัญญาซื้อขายให้นะครับ นี่ครับขับไปส่งต่างจังหวัดนะครับมัดจำ10,000 บาทนะครับนี่เห็นนะไม่ได้ขาหน้านะครับมัดจำ10,000 บาทเดี๋ยวจะขับไปส่งให้ที่หน้าบ้านเลยหลังจาก ส่งถึงหน้าบ้านเสร็จท่านตรวจสภาพตรวจดูรถเรียบร้อยตรงตามที่ผมรีวิว ค่อยจ่ายเงินส่วนที่เหลือนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลักการนี้ง่ายๆครับมัดจำครับ รถสวยเดิมครับ นี่ครับรถสวยเดิมเลยเส้นสายอยู่ครบครับ แผงกันความร้อนสภาพสวยดูดีครับยังใช้งานได้อีกยาวครับ นะครับโตโยต้านะครับหมายเลขในของตัวเม็ดอาร์คนะครับ ข้างๆมีสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศครับรถสวยเดิมรถไม่ขยับครับท่านไหนสนใจสอบถามกันมาได้นะครับ นี่นะครับ น็อตยึดฐานในนะครับไม่มีขยับเลย นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงเครื่องกันครับว่าเครื่องยนต์ Toyota Fortuner เป็นอย่างไรนะครับ ก็เครื่องยนต์ก็ออกเสียงทำนองคล้ายๆกันเลยครับไม่แตกต่างอะไรกันเลย รถไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันคุณผู้ชม Fortuner เข้าเกียร์ว่างแล้วนะครับ ไม่ต้องรออะไรครับสตาร์ทได้เลยครับ อันนี้เปิดแอร์แล้วนะครับเปิดแอร์แล้ว ไม่มีควันดำหรือว่าไม่มีไอออกพุ่งนะครับ น้ำมัน power ท่อน้ำยังใหม่ๆครับ คอมแอร์ทำงานปกติครับ ครับ น้ำมันเบรกครับ เห็นไหมครับ ครับ ห้ามต่ำกว่าเกณฑ์นี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมาแม็กจะอยู่ที่เท่านี้ นะครับ เหลือเติมให้อีกนะครับ แต่ไม่มีขาดครับ ดูรอบคันทีนึงครับ คันนี้ เดี๋ยวขอสรุปรายละเอียดเลยนะครับ เป็น Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 รุ่นตัว G ครับ เกียร์ธรรมดาปี 09 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ ราคาค่าตัว คันนี้ราคาค่าตัวนะครับ 325,000 บาท นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบครับ นี่ อุ้ยท่อ นี่ครับอยู่ครบนะครับ เฮ้ยผมลืมเข้าโฟให้ดู รถอยู่จังหวัดขอนแก่นลืมเข้าโฟให้ดู เสียดายเลย แล้วไม่ได้ถ่ายโฟอ่ะดันโฟเข้าไปให้ก่อนนี่ครับ ขับ2ขับ4นะครับก็ประมาณนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Fortuner ขับเคลื่อน4ล้อ ปี 09 นะครับ ผมไลอ้อนขอนแก่นนะครับ จากช่องรถมือสองขอนแก่น ต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าเงินที่ได้มาจากทาง YouTube เปิดโฆษณานะครับไม่เอามาเข้าผมนะครับเอาไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆนะครับ ไปหมดเลยครับนะครับก็เงินไม่เข้านี้ก็ประมาณ 3-4 พันครับเงินเข้ามาจาก YouTube รายได้ที่คนท่านดูคลิปนี้นะครับท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ท่านดูท่านได้ประโยชน์ครับดูช่องผมนี่คือข้อดีครับดูแล้วท่านได้บุญด้วยนะฮะ นะครับดูจนจบมันจะนับเป็นการชั่วโมงให้ท่านดูจบปุ๊บท่านได้เงินนะครับผมได้เงินจากทาง YouTube มานะครับจากยอดวิวได้มาปุ๊บนะครับแล้วก็ผมจะเอาไปบริจาคไม่เอาเข้ากระเป๋าสักบาทเพราะว่า 3-4 พันเอากำไรจากที่ซื้อขายรถพอนะครับส่วนกำไรจากทางนี้เนี่ยก็เอาไปบริจาคนะครับก็สาเหตุที่เปิดรายได้จาก YouTube ก็คือเพราะเหตุนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากที่รับชมจนจบนะครับหวังว่าจะได้บุญไปพร้อมกันนะครับท่านไหนสนใจคันนี้โทรสอบถามมาได้รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาทดลองขับได้นะครับเปิดดูทุกอย่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ